สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ครูวินัยพาไปดู มาที่นี่เลยครับผม หนึ่งหกแปดทับเก้าเก้า ครับผม ลิขิรัตลิขิรัตก่อสร้างครับผม เป็นบริษัทของพี่ปุ้ยฮะ วันนี้งานวันเกิดนะฮะ แล้วก็งานขึ้นบ้านใหม่ด้วย วันนี้มาในธีมของยุค เก้าสิบ ครับผม ยุค เก้าสิบ นะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่งกันมาเลย ชิงรางวัลครับผม ทีวีจอแบน ห้าสิบห้า นิ้ว ครูวินัยมาในรูปแบบของ เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ไป
ขอให้เสียปุ้ยมีความสุขมากด้วยกันนะครับจากวันคล้ายวันเกิดวันนี้แล้วก็เรียกว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยกันนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ย
Happy birthday to you ขอเสียงให้กับพี่ปุ้ยหน่อยแล้วครับผม
เป็นไปไม่ได้ มีการเท่าไร บอกว่าเมื่อเธอ ไม่เคยจะมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน แต่รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้
อาจารย์ร้องไหมเนี่ยวันนี้ แน่นอน
เชิญอาจารย์โยครับผม อวยพรให้พี่ปุ้ยหน่อย ขอให้ความสุขมากครับปุ้ย ครับผม เรามาเจอกับมือกลองที่เคยเล่นกับพี่ปุ้ยมานะครับผมสวัสดีครับพี่ปิงครับผม
สวัสดีครับ
นี่เป็นไงฮะ Happy Birthday ให้เฮียหน่อย
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเฮียมีทุกอย่างเลยครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร เคมีทุกอย่างเหมือนกันนะโอเคเล่นเล่นกับพี่ปุ้ยมานานแค่ไหนฮะ
โอ้ยประมาณห้าสิบหก
ห้าสิบปี
ประมาณนั้นครับ <laughs> โอ้ยสิบปีที่แล้วครับสิบปีที่แล้ว
โอเคครับผมสิบปีที่แล้วโอเคครับ
หลายช่วงเลยครับ
เดี๋ยววันนี้ วันนี้ก็มาร่วมแจมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ย้อนอดีตหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูครับผมว่าวงของเจ้าสัวแบนจะเป็นยังไง
ครับ
ปิดภาพทางเทคนิคนิดนึงนะฮะถ้ามี
ครับท่านผู้ชมนี่น่าจะเป็นทาทานะครับผมในยุค เก้าสิบ นะฮะนี่ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านเฮียปุ้ยนะครับลิขิตรัฐก่อสร้างนะฮะตอนนี้เฮียกำลังจะ เล่นคอนเสิร์ตนะในงานของตัวเองนะครับแล้วก็บ้านของตัวเองด้วย กีตาร์ของเฮียนี่แพงมากนะฮะ เฮีย ขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเฮียนี่คือเจ้าของงานนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะ
สบายดีครับ
สบายดีนะ ถึงคิวเราแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับถึงตาของเจ้าสัวแบนด์แล้วนะครับพบกันครับผม
โอเค โอเคครับผมโอเคครับเจ้าสัวแบนนะฮะคนที่ตั้งชื่อวงก็อยู่นี่นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
วันนี้เป็นเกียรติกับเพื่อนๆนะครับอันนี้ถอยขาไม้มาใหม่ขาไม้ผมสีฟ้าด้วยนะ ยินดีไอ้เนาะ หลายคนอยากขึ้นมาร้องแทนผมใช่ไหมยิ้มใหญ่เลย
ใครขาหรือขาไม้ฮะ
ไอ้ขาไม่ใช่
โอ้ ขาไม้มันเด่นขาไม้มัน
ขาไม้
work กว่า
ฮะ เอาตรงกลางมันไม่ได้ยินเอาตรงนี้แหละ
แอนขาไม้ได้ไหมแอนอีกนิดได้ไหมขาไม้แอนอีกนิดนึง
เอาปรับพี่เอกปรับขาไม้ให้หน่อย
ให้ทุกปะ ไป
พบพี่ดัง
ไม่รับรู้ เมื่อเธอจะทิ้งฉันไป คงไม่เป็นไร หากเธอคิดไม่ดี แต่จะขอไว้ ว่าใจที่เคยให้เธอ อย่าทิ้งได้ไหม ถึงเธอจะไม่ต้องการ ใจฉันที่ให้เธอ มันเป็นของเธอ แต่ฉันขอบคุณสำหรับคลิปนะอยากให้เธอเก็บไว้เฮ้ยขาไม่ดี
ทิปลมครับทิปลมครับผม
ปล่อยให้จมลงไปสุดใจ ปล่อยไว้ไม่ต้องดูแล แค่นี้ก็คงเพียงพอกับใจฉัน ขอบคุณครับปล่อยให้จมลงไปสุดใจ ถ้าเธอนั้นไม่รักกัน ปล่อยให้จมอยู่ตรงนั้น ไม่เอา
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงแต่ขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่า มีแรงมีแรงมากได้เกิดมาเจอมาทั้งที สุดท้ายเธอเธอนั้นของใคร และฉันไม่มีใครต้องการ อย่างน้อยมันก็คุ้มจะทุ่มเทให้มัน รู้ไหมที่อยากเป็นคนที่รัก ที่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ที่เติมชีวิตฉันไว้ก่อนที่เอาความรักไป ที่อยากเป็นคนที่เธอรัก ที่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ เบอร์หนึ่งนางงามจากปาปัวรุกินี โอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลทีวี อาโคนาติก ห้าสิบห้านิ้วกันเลยทีเดียว แต่ไม่น่าเชื่อผู้ประกวดของเราห้าสิบแปดนิ้วฮะ <laughs> ไม่หมายถึงทีวีเออ ห้าหกนะฮะแหมเจ๊ห้าหกก็ไม่บอกแหม
ก็ ขอให้ปุ้ยและก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ
อ่า มีความสุขเฮงๆรวยๆพี่น้องเอ้ยอ่า ครับ พี่เอ็มพูดถึงงานวันนี้พูดถึงงานพูดถึงพี่ปุ้ยหน่อยครับ
ครับ สำหรับผมนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีพี่ปุ้ยและลิขิตรัฐแล้วก็ทุกๆคนก็ไม่มีงานวันนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
โอ้โห ถ้าไม่มีพี่ปุ้ยนะฮะรับรองไม่มีวันเกิดวันนี้แน่นอนที่จัดขึ้น คือพีเอ็มอยากจะสื่อว่าถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่มีพี่ปุ้ยไม่มีพี่ปุ้ยไม่มีลิขิตรัฐไม่มีลิขิตรัฐไม่มีงานวันนี้พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ อย่างที่บอกครับเราไม่ได้เตรียม <coughs> เราไม่ได้เตรียมงานกันมาสองสามวันแต่ งานนี้เราเตรียมกันมาทั้งชีวิตครับผม เอาปรบมือให้กับทุกคนครับ ทุกคนที่อยู่เป็นกำลังใจนะครับ ในทุกในทุกช่วงเวลาชีวิตของผมนะครับ ถ้าย้อนถ้าย้อนกลับไป ทุกทุกคนเราเชื่อมต่อกันหมดผมมองว่าเราเราเชื่อมต่อกันหมด ทุกอย่างมันมันยิ่งใหญ่จริงครับจาก จากวันที่เรา เดี๋ยวดราม่าไม่พูดเยอะดีกว่า <laughs> ก็เอาเป็นว่าขอบขอบคุณทุกคนนะครับและอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่า ถ้าเราแบบเพลงเมื่อกี้ครับผู้ชนะเป็นเพลงที่ผมฟังมาตลอดแล้วก็โพสต์มาตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาแล้วเราก็วันนี้เราคือผู้ชนะครับสำหรับสำหรับผมเองนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาช่วยงานนะครับทั้งเพื่อนทุกคนนะครับ ขอบคุณป๋ากับแม่ด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับขอบคุณครับ อ่ะปรบมือให้ทุกคนเลยครับ
เอ๊ ครับผมนะ Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆนะพี่ปุ้ยจ๋าเสียงปรบมือดังๆให้พี่ปุ้ยหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ